สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ร้านมานิมานิเบเกอรี่นะคะ เป็นร้านเบเกอรี่ร้านโปรดของหยกภูมิใจนำเสนอมาก ร้านจะเป็นยังไงไปดูกัน ร้านมานิมานินะคะ เป็นร้านขนมปังสไตล์ญี่ปุ่นค่ะทุกคนตั้งอยู่ที่ถนนบำรุงราษฎร์ตำบลช้างม่อยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะ เปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม อบขนมสดใหม่ทุกวัน และที่สำคัญคือไม่ใส่สารกันบูดด้วยนะทุกคน และนี่คือเมลอนปัง หากินในไทยยากมากๆเลยนะทุกคน เวลาที่ทุกคนเดินเข้าไปในร้านนะคะ กลิ่นขนมปังก็จะอบอวลหอมละมุนมากๆเลยนะคะ อันนี้คือขนมปังกระเทียมที่เพิ่งอบใหม่ๆนะคะ มีขนมปังรูปกระต่ายรูปแมวนะคะ น่ารักตะมุตะมิสุดๆนะคะ และที่ร้านยังตกแต่งเป็นสไตล์มูจิคือสีขาวกับสีไม้เหมาะกับการถ่ายรูปชิคๆมากๆเลย แต่ช่วงนี้ก็ต้องเว้นระยะกันหน่อยนะคะ และที่สำคัญราคาขนมปังที่นี่ยังย่อมเยาถูกใจเรามากด้วยนะทุกคน ยังไงก็แนะนำให้ไปตามกันเด้อ
ลองขนมปังกัน
และสำหรับใครนะคะที่อยากจะทานขนมปังที่เพิ่งอบจากเตาสดๆร้อนๆนะคะ คู่กับเครื่องดื่ม โดยเฉพาะกาแฟนะคะ ที่นี่ก็ยังมีบริการให้นะ บอกเลยว่าเหมาะขนาด
นี่ไงกระเทียมชีส
และของโปรดของหยกก็คือขนมปังกระเทียมชีสจ้าทุกคน มากี่ครั้งนะคะ ก็ล้มละลายทุกครั้งเลยนะคะ การันตีความอร่อยด้วยออเดอร์ที่อยู่ด้านหลังนี้เลยสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะถ้าใครชอบคลิปที่หยกทำอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ